สวัสดีค่ะพี่น้อง นี่มาเบิ่งนี่นะ ร้านค้าคุณชายเป้เพิ่นลงไอติม คุณยายโทรมา <laughs> โอนเงินให้แหน่ เฮ็ดบุญกฐิน ทำบุญกฐินนะคะที่บ้าน คุณแฟนทำอะไรนี่ เดี๋ยวจะโทรหาคุณแฟนก่อนสิ สงสัยเน็ตไม่ติด พี่น้องสำบายดีค่ะ พ้อกับก้อย ช่องก้อยเรืองแสน นี่ไงเราเชื่อมต่อละ หนาวแฮง คุณแฟนเฮ็ดหยังวะ <laughs> เดี๋ยวโทรให้พี่น้อง ครึ้มแฮง หนาวแฮงเด้อพี่น้อง หนาวมากเลย ไม่อยู่หรือเปล่า เขาไปทำอะไร สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้หนาวมากเลยนะ พรุ่งนี้เช้าก็จะได้เดินทางไปงานคอนเสิร์ตของคุณลำยอง หนองหินห่าว แล้วก็มีเอิ้นขวัญ วรัญญา เอิ้นขวัญ วรัญญา แล้วก็แบงค์ น้องแบงค์ ธนพล อะไรไม่รู้เนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งกัน น้องก้อยก็เป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็มีวันที่ 16 กล้วยแสตมป์นะคะ ที่เมืองเบรดานะคะ ทีมคุณแหม่มปาปา คุณแหม่มปานามานะคะ พี่น้อง แล้วก็มีลอยกระทงอีกนะคะ งานหนึ่งวันที่ 30 นะคะ วันเสาร์ที่ 30 ที่วัดวาวแหวกนะคะ พี่น้อง งานวัด ก็ขอบุญขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องแฟนเพลง พี่น้องแฟนคลับ พี่น้องแม่กทายกวัดเนาะค่ะเนาะ ที่เอิ้นใส่เอิ้นหา ที่เลือกจอง สั่งจองเข้ามา ที่เฮาได้ไปทำการแสดง ได้ไปเล่นให้พี่ให้น้องเบิ่ง มื้อนี้คุณแฟนเพิ่นก็ลงของหลายอย่างเด้พี่น้อง นี่ จัดของ
เราก็กลับมาฮอดจัดเครื่องก่อน
พวกเครื่องสำอางนะคะพี่น้อง ของใช้ เครื่องสำอาง ของใช้ ของสอย พุ้นพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ไปขนของ บ่มีรถใหญ่ คอยขนเอาทีละนิดทีละหน่อย เอามาทีละลังสองลัง พุ้นเห็นบ่พี่น้อง มันเย็น โอ้โห เย็นมากเลย เย็นมาก เย็นเยือกๆ เลย พี่น้องแฟนหมอลำซิ่ง ก้อยเรืองแสนอยู่ทางโซนภาคใต้เนาะค่ะ เจอกันพรุ่งนี้ คุณแฟนว่าไง คุณแฟน รับงานปีละงานสองงาน มันบ่แม่น แต่จริงๆ แล้วนั่นบ่ งานเฮา คันเฮาแล่นในสายนี้ คันเฮาแล่นในสายบันเทิง คือแต่กี้นั่นบ่ งานมีทุกอาทิตย์เด้พี่น้อง ทุกเสาร์อาทิตย์นี่จะต้องมีงานละ โซนยุโรป เพราะว่าหยัง พวกแม่ค้าแม่ขายเอ่ย พวกคนเที่ยวจั่งซี้นะพี่น้อง เขาจัดงานขึ้นมาเพิ่นก็เอิ้นใส่ เอิ้นหา เอิ้นใส่บริการเฮา เพราะว่าเฮาอยู่ในสายบันเทิง ผู้จัดการเพิ่นก็เอิ้น แต่ว่านี่ก็เจ้าของก็ว่าอยู่โตแล้ว เฮาก็อยู่มาโดนแล้ว เฮาก็แล่นเดินสายมา 20 ปีแล้วเด้ แล่นประเทศนั้นประเทศนี้ มอบความสุขให้พี่ให้น้องเนาะ ก็เลยว่าอยากเบาๆ ลงไป แต่จำเป็น ผู้เพิ่นเอิ้นอีหลี ฮักแพงกันอีหลี ก็คือเจ้าภาพเก่าเจ้าภาพใหม่ เฮาก็ถิ่มบ่ได้ ก็ไป ต่างไปม่วน เปิดหูเปิดตา โอ้ย เย็น เย็นแฮงอีหลีพี่น้อง โอ้ย พุ้นน่ะ มือข่อยเหี่ยวเบิดพุ้นน่ะ เหี่ยว เย็น แค่นี้น่าจะได้ตึงๆ หนาว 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 ของก็จะเต็มร้านแล้วนะคะ ซื้ออย่างละนิดอย่างละหน่อย อย่างละเทื่อละ 4-5,000 เงินนะพี่น้อง 4-5,000 เงินมันก็สิเต็ม แล้วก็อันเทื่อละนิดเทื่อละหน่อยที่เราเอามาลง มันก็เต็ม ค่อยเต็ม คือเขามาเฮา คือผู้เขามาซื้อของนี่คือเฮามีทุกอย่างจั่งซี้นะพี่น้อง ของชำ ของชำ มีเครื่องสำอางด้วย ของกินของใช้ก็มี ถึงแล้วในเมืองนะเนี่ย เขาประดับประดาไฟคริสต์มาสแล้วนะคะพี่น้อง แป๊บเดียวจะปีใหม่แล้ว เดือนมีนาพู้นล่ะพี่น้อง จั่งสิได้ลงเมือ อุ่น นี่เสื้อกันหนาว มาดูเจลใส่ผม เพราะว่าบางทีรวบผมขึ้นมาแล้วลูกผมมันตกลง ก็จะได้มาดูเจล คุณแฟนข้อยไปจั่งใดมาจั่งใด ขายเลขบ่ โทรหาสองเทื่อก็บ่รับ มึง เทิงเอาหลานน้อย เอาเนาะลูกน้องนุช เอาตาตุนนำ แม่เพิ่นก็ได้ซอยเวียก แล้วก็พ่อแม่อยู่นาก็เกี่ยวข้าวนะพี่น้อง ช่วงฤดูเกี่ยวข้าว ค้าขายก็ได้อยู่ เงินเข้าร้านอยู่มื้อละพันสองพัน ทั้งค่าเลขก็ค่อยเป็นค่อยไป 2,000 เป็นเงินบ้านเพิ่นก็แพงอยู่เด้ เป็นเกือบล้าน ก็ไคอยู่พี่น้อง ค่อยเป็นค่อยไป พอเพิ่นมีรายได้ แล้วก็พอเพิ่นแบบว่ามีงานเฮ็ด คนเราต้องทำงาน มันเหมือนไม่มี ถ้าไม่ทำอะไรเลยก็เหมือนคนว่างงาน เสียเวลาถิ่มซื่อๆ จั่งซี้นะ จั่งว่าน้องก้อยเฮ็ด นะคะ สุดท้ายนี้ก็แค่นี้แล้วพี่น้อง น้องก้อยซื้อของใช้ก่อน เย็น <laughs> พ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงค่ะ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ